คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมวันนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่พาน้องไปเบิงแนวทางเลขของอาจารย์ทางเหนือเด้อครับผม ครับพี่น้องครับ งวดว่างหันเนาะพี่น้องเนาะ เลขบนล่างต้องมาครับพี่น้อง อาจารย์เพิ่นกะ บ่หลุดเด้อครับผมสามตัวมาหนึ่งตัว หรือว่าอาจจะจับคู่กันมาครับผม งวดนี้เพิ่นงวดว่างหันเพิ่นให้เก้าสามหกนะพี่น้องเนาะ กะมาเข่าหกครับผม ตัวประกบเพิ่นก็มีศูนย์หนึ่งสองครับผมศูนย์กับหนึ่งก็กอดข้อกันมานะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขจับคู่นะครับพี่น้องงวดว่าหันเพิ่นให้เน้นบน ก็มีอยู่สามหางนะพี่น้องเนาะ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองครับผม หลักร้อยเพิ่นก็มีเจ็ดแปดเก้าครับผม ประกบคู่แล้ว แปดหกหนึ่งครับพี่น้องเนาะเข่าโตดเด้อครับผมเลขของอาจารย์ทางเหนือครับ ครับเดี๋ยวสำหรับงวดวันที่สิบหกเมษายนไปรับชมรับฟังนำกันเด้อครับผมว่าอาจารย์สิได้เลขตัวใดมาเลขสามตัวนี่ครับพี่น้องเนาะเด่นสามตัวแล้วก็ไปเบิ่งหลักร้อยนำครับพี่น้อง ครับก่อนไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของอาจารย์ทางเหนือ แอดมินกับมาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับกับมาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ไปเบิ่งแนวทางเลขอาจารย์ทางเหนือกันเลยครับ
ครับ
อาจารย์ครับ แอดมินก็มาเชียร์สวัสดีอาจารย์ทางเหนือด้วยครับผม
ครับ
ครับ อาจารย์ครับกับมีพี่น้อง เอฟ ซี กับให้มาตามต่อเลขของอาจารย์ที่เก้าแล้วครับผม
ครับ
งวดว่าหัน
ครับ
ได้ปะครับอาจารย์
ได้อยู่
ครับ
ได้แปดหนึ่งหก
โอ้ แม่นครับผมแปดแปดหกหนึ่งแปดหนึ่งหกนะครับเนาะ
แมนได้โตนนั่นล่ะก็คือที่ผมบอกนั่นแหละ
ครับ อืม
ถ้าจำไม่ถึงจังไดมันก็ถึงน่ะ
ครับ งวดนี้ถือว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าอาจารย์ก็มั่นใจว่างวดนี้ก็สิคักคือกันครับผม
ครับ
เลขบนต้องมานะ ประกบ เน้นบนมีหกศูนย์หกหนึ่งหกสองครับอาจารย์แล้วก็หลักร้อยเจ็ดแปดเก้า เข่าโตนเลยครับผม ครับ งวดนี้กับมีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นกับมาให้มาตามต่อเด้อครับอาจารย์
ครับ
ครับ เลขวิ่งบนล่างต้องมาเนาะอาจารย์เนาะงวดนี้วันที่สิบหกเมษายนครับผมแอดมินกับมาเชียร์กับมาขอให้เก้าแล้วครับผม ครับ
ครับ
อัน
เฮ้ย ผมก็บอกแล้วว่าผมจะจัดชุดเด็ดให้ชุดเด็ดให้
<laughs>
ว่าเออคันคัน เอฟ ซี ร้อยคนจังไหนต้องมีคนจับถือ
อืมครับผม
จังไหนมันก็มาอยู่แล้วผมก็บอกมันมาอยู่แล้ว
ครับ อาจารย์เน้นถือความว่าหกเน้นบน
แม่นหกต้องเน้นบนงวดว่าหัน
ครับ
งวดหันจัก เอฟ ซี จักได้บ่ได้เนาะผมก็ บ่ฮู้เนาะแต่ว่าผมก็มั่นใจว่าจังไดมันก็ต้องถืองวดว่าหัน
ครับ อัน แอดมินก็มาเชียร์กับบ่ได้อาจารย์จักสิไปทางใดเนี่ย <laughs> ครับ
โอ้นั่นล่ะผมบอกแล้วเลขผมน่ะว่าต้องหนีเดี๋ยวมันก็ถือของมันอยู่หันละ
ครับ จะไปเล่นสายไก่บ่ครับผม งวดนี้ขอแนวทางคือเก่าเด้อครับอาจารย์เลขสามตัว ครับ
ครับเตรียมปากกาแล้ววะ
เตรียมแล้วครับผม
งวดนี้เด้อเลขวิ่งเด้อบนล่างมาร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ มาร้อยเปอร์เซ็นต์คือเก่าเด้อครับพี่น้อง จับตาดูให้ดีเด้อครับผมอย่าพลาดกันนี้
เก้า
เก้า
สาม
สาม
หก
หก เอาตัวเก้าบ่ครับผม
แม่นหวยซอตัวเก่างวดนี่
โอ้ อาจารย์ให้ตัวเก้าเด้อครับพี่น้อง
หวยซอตัวเก่าแต่ออกออกบนนี้หลายดอก
ครับผม ตัวประกบครับผม
ตัวประกบ
ครับผม
หกเจ็ดแปด
หก เจ็ด แปด งวดว่าหันตัวประกบอาจารย์จับคู่กันล่วงลางได้ครับผม ศูนย์หนึ่งสอง
ครับ
ครับ งวดนี้หกเจ็ดแปดครับ
คันจับสุดก็สุดเก้าหางก็ โจดเอา
ครับผม จับคู่บนล่างครับ
สามหก
สามหก
สามแปด
สามแปด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
แล้วก็หกหก
หกหก
หกแปด
หกแปด
หกเจ็ด
หกเจ็ด
เก้าหก
เก้าหก
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าแปด
เก้าแปดครับผม
แล้วตัวประกอบอีกหางหนึ่งเด้อทีเนี่ยตัววินตัววินเข้าสามโต้บัดนี้
ครับผม
ตัวประกบอีกแถวหนึ่งเพื่อจะวินให้เป็นสามตัวนะ
อ๋อ ก็คือหลักร้อยเนาะอาจารย์เนาะ หรือว่าเป็นครูโต๊ด ตัวประกบอีก
เป็นคู่ ให้เป็นคู่ตัว
ครับ ครับผม
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง สาม ครับผม
ครับ วันนี้มันใช่ คืออีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
สาธุครับผม จับตาดีๆเด้อพี่น้อง
แต่
เอฟ ซี ครับ
เอฟ ซี ที่โตเด็ดมาเทียบได้เลยกันเทียบจังไดก็ถือ
ครับผม
ว่าหันมันฟันจังไดมันต้องออกหนึ่งหกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ข้างบนแต่มันนั่นออกแนวนั้นเลย
ก็ยังได้คู่ตัวอยู่อาจารย์
ก็ได้อยู่ได้ห้าร้อยอยู่
ครับผม โอ้คักอยู่ครับผม
แปดหนึ่งหกเม็ดเดียวเลยห้าร้อยคูณห้าร้อย
เอ๊ะกลับกันเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นออกแนวนั้นขนแตกพัวหล่นเนี่ย
ครับ อาจารย์นั่นฟันธงลักอันอันเลขบนให้นะครับผมว่าจะอยู่แถวใดครับผม
วันนี้ใส่เก่าบนเก่าล่างเรื่องวันนี้
เก้าบนเก้าล่าง
แม่นเรื่องวันนี้สิจับสามโต้ให้พร้อมเลยโต้โต้โต้ที่อาจารย์มาเองครับ
ครับ ก็ได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องสำหรับแนวทางเลขของอาจารย์ ก็คือจับให้สองตัว อาจารย์เน้นเน้นลักนักเน้นเก้าบ่ครับผมเลขบน
เก่าบนเก่าล่างเลยครับงวดนี้
เก้าบนเก้าล่างเด้อครับผม
ครับ
แต่ว่าคลิปหน้าอาจารย์จะจับสามตัวให้บ่ครับผม
แม่นคลิปหน้าเดี๋ยวไปให้สามโต้เลย
ครับ จัดสามตัว
สามสามหางแข็งๆเลยคนนี้จังไดก็ระเบิดให้ละเจ้ามือคนนี้
<laughs> โอ้ขอบพระคุณครับผมสามตัวเห็นแขน
สามโต้แข็งๆจะให้
จักหางครับอาจารย์
จะให้สามหางคนนี้
ครับ เอารอรับชมเด้อครับพี่น้องแนวทาง เดี๋ยวจะตามให้พี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวให้อาจารย์เพิ่นคัดเน้นๆก่อนเด้อครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลขสามตัว ครับว่าหันอาจารย์เขาตัวเด้อครับพี่น้อง ครับจับตาดูให้ดีเด้อครับผมเลขของอาจารย์ทางเหนือ อาจารย์ครับ
ครับ
แอดมินกอมาเชียร์กับขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่ให้แนวทางมาเลขสามตัวต้องมาเด่นๆครับผม
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง เอาครับอาจารย์แอดมินกอมาเชียร์กับสิรบกวนอาจารย์สักนิดเด้อครับผม
ครับ ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับผมกับได้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งบนล่างต้องมาครับผมงวดนี้อาจารย์กับยังจะให้คือเก้าครับผมก็คือเก้าสามหกที่งวดบางหันนะพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวประกบก็เป็นหกเจ็ดแปดครับ เดี๋ยวไปรับชมน้ำกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องเลขสามตัวอาจารย์ที่จับให้ให้แตกคือเก้าครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้ถูกหวยและเงินไปกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมสวัสดีครับ